เคยมีลูกศิษย์มาถามผมนะทำนองเนี่ยว่าเฮ้ย พี่ต้องใช้เวลานานไหมสมมติว่าเอาง่ายพี่ตั้งเป้าพี่อยากได้แสนแรกอ่ะแสนหนึ่ง พี่ต้องใช้เวลานานไหมพี่ถึงจะได้แสนแรก คำถามที่ผมไปถามกลับไปก็คือว่าวันนี้ตอนที่คุณยืนอยู่ตรงเนี้ย คุณมีทักษะอะไรที่มันเพียงพอต่อการที่ทำให้คุณได้แสนแรก คือบางทีคนน่ะหลงประเด็นโฟกัสแต่แบบเงินที่เราจะได้เราจะได้เท่าไหร่เราจะได้เท่าไหร่เท่านี้เท่านั้นเฮ้ยเราได้เท่าไหร่วะคำถามที่คุณควรคิดมากยิ่งกว่าคือแล้ววันนี้คุณมีทักษะอะไรบ้าง ทักษะที่คุณต้องฝึก ทักษะในการพูดขายถูกไหมพวกนี้ใช้คำดังนั้นนะครับ ทักษะในการ ยิง ad โฆษณา ทักษะในการทำภาพ ทักษะในการคิด พาดหัวคลิป ทักษะในการสอน การตลาด คือผมบอกคุณได้เลยนะว่าเวลาไม่มีใครสามารถบอกได้จริงๆบางคนเวลาเห็น pattern ซ้ำๆของคนอะว่าแบบคนส่วนใหญ่ใช้เวลาปี2ปี3ปีแปลว่าถ้าเราใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีเราจะสำเร็จเหมือนเขา ไม่เกี่ยวถ้าใครก็ตามที่อยากมาเรียนรู้วิธีการเป็นโค้ชครู เกี่ยวกับการสอนทำออนไลน์นะครับผมจะมีรอบสด วันที่26 27 สิงหาคมนะครับรอบสดปั้นคุณให้เป็นโค้ช ผมรับไม่เกิน5คนนะอันนี้เป็นกลุ่มเล็กนะครับเราจะมาเรียนเจอตัวแบบจับมือทำผมจะสอนวิธีการวางแผนออนไลน์ทั้งหมดว่า คุณจะต้องทำอะไรบ้าง คุณแต่ละคนเนี่ยตอนแรกสุดคุณเข้ามาเสร็จปุ๊บ คุณขายคอร์สเกี่ยวกับเรื่องอะไรถ้าคุณยังไม่รู้ผมจะมีการ coaching ให้คุณว่าจะทำให้คุณรู้ว่าคุณควรที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี ที่สำคัญคือใครมาลงรอบสดปั้นคุณให้เป็นโค้ชอันนี้นะที่จะสอนวิธีการขายความรู้ ผมมีโบนัสพิเศษ ผมจะแถมคอร์ส ปั้นคุณให้เป็นโค้ช โบนัสที่2ที่ทุกคนจะได้คือ ผมจะคิดชื่อคอร์สให้คนละ1คอร์ส และที่สำคัญคือผมจะทำ ปกคอร์สให้ด้วย โบนัสที่3ผมจะให้ความลับ ในการขายความรู้ที่ผมใช้แล้วสามารถทำให้ผมเพิ่มยอดขายได้ 200% ผมใช้มาแล้ว ผมเป็นที่ปรึกษาให้กับเจ้าของธุรกิจคนหนึ่ง ให้เขาขายคอร์สออนไลน์ของเขาให้เขาขายโปรแกรมของเขา คุณรู้ไหมว่าเขาขายโปรแกรม 4-5 หมื่นผมใช้เทคนิคนี้ให้เขาภายในวัน2วันมีคนทักมาเลยและผมบอกคุณได้เลยว่าเทคนิคนี้ผมไม่เคยสอนที่ไหนผมไม่เคยสอนคอร์สไหนผมไม่เคยพูดให้ใครฟังมาก่อนและผมจะไม่พูดให้ใครฟังด้วย นอกจาก5คนเท่านั้น รอบสดนี้นะครับ ราคาจาก 29,000 บาทเหลือ 19,900 บาท 2 วันเต็ม ใครสนใจนะครับทักไปได้ที่ LINE @Kevinteerasak พิมพ์ CF 19,900